สวัสดีค่ะ ตั๋วหนังสองใบครับ ได้ค่ะ นี่ค่ะ เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ สิบดอลลาร์ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอป๊อปคอร์นสองถ้วยด้วยครับ ป๊อปคอร์นไซส์ปกตินะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันเพิ่มสองอย่างนั้น แล้วก็อีกสอง บวกภาษีเพิ่มก็จะเป็นอ่าฮะ แล้วก็เพิ่มค่าดำเนินการ และนี่คือยอดรวมทั้งหมดค่ะ มันกลายเป็นสามร้อยดอลลาร์ได้ไง เธอคิดเหมือนที่ฉันกำลังคิดไหม หยุดสองคนนั้น หัวขโมย คนเดียวค่ะ งั้นเหรอ อ่านหนังสือออกไหม อาหารจากข้างนอกทั้งหมดลงถังขยะ เอาล่ะ ขอให้สนุกกับหนังนะ เอานี่ ไม่มีอาหารหรอ ขอฉันดูกระต่ายของคุณหน่อย เอามานี่ ส่งมา ไม่ เฮ้ย ดูไม่มีพิษมีภัยนะ ว่าแล้วเชียว เจ้านี่มีขนมอยู่ข้างใน เห็นไหม ไม่มีอะไรรอดสายตาฉันไปได้หรอก เอานี่ น่าละอายจริงๆ ขอตัวด้วยค่ะ คุณเหลี่ยมจัดเหมือนเพื่อนหรือเปล่า ฉันไม่ยอมหรอก ไม่ได้ยินอะไรเลย เธอไม่รู้เลยว่ามันมีซิปซ่อนอยู่ แต่ก่อนอื่นคุณต้องเอานุ่นออกก่อน แล้วก็เพื่อให้มันนุ่มเหมือนกัน ให้ใส่มาร์ชเมลโล่แบบนี้ แบบใหญ่นิ่มๆดีที่สุด แล้วใส่ลงในเพื่อนหน้ากอดของคุณ พอเสร็จแล้ว รูดซิปปิด ดูธรรมดาใช่ไหมล่ะ เหมือนจะไม่มีขนมในนี้นะ แต่มันมีกลิ่นหวานๆนะ ทานได้ เฮ้ ฉันพลาดไปหรือเปล่า ได้เวลากินขนมแล้วว่าไหม Yes เธอผ่านคนตรวจมาได้ยังไงอะ นี่ ขอหน่อยสิ ทริคนี้เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ ว่าไงพวก ขอดูหน่อย โอเค เดี๋ยว คิดว่าฉันไม่เห็นขนมพวกนี้หรือไง ฉันเออ นี่มันยาวแค่ไหนกันเนี่ย เอิม ยังไม่หมดอีกหรอ ขอโทษนะ ฉันน้ำตาลในเลือดต่ำน่ะ เอาจริงดิ คุณมองไม่เห็นป้ายหรอ ฉันต้องต้มให้กินเลยไหม โอ้ เด็กงี่เง่า ว่าไงครับคุณผู้หญิง ขอตั๋วด้วยครับ ขอบคุณครับ โอเค อย่าจับเธอหลับอยู่ ดูหนังให้สนุกนะครับคุณผู้หญิง ไม่มีใครกล้าหือกับฉัน เพราะความสามารถของฉัน โอ้ yes ตอนนี้ฉันอยากกินขนมจังเลย ท้องของฉันจะไม่หยุดร้องสักที โอ้ ไม่เป็นไรนะเด็กน้อย โว้ว ดูขนมในที่ซ่อนพวกนี้สิ มีใครอยากได้บ้างไหม เห็นไหม ใครๆก็รักเด็ก และ candy bar แท่งใหญ่สำหรับฉัน แอบๆก็อร่อยดีนะ นี่ตั๋วครับ รอก่อนพ่อมด ฉันรอตรงนี้ก่อนแล้วกัน ฉันเคยไปดูรอบพรีเมียร์ทั้งหมดพวกนี้มาแล้ว ฉันรู้สึกได้ถึงเวทมนต์ในอากาศเลย เฮ้ เธอไม่ได้อ่านป้ายหรอ แต่ฉันไม่อยากทิ้งเลย แค่คิดนอกกรอบ หรือเออ ในกรอบ โว้วฉลาดนี่ ฉันขอแบบนี้อันนึงนะ เธอได้อันสุดท้ายเลยนะ ขอบคุณมาก ถึงเวลาหรือยังครับ นั่นหนังสือเหรอ แน่นอน นี่ภาคเดียวกับหนัง ฉันเป็นแฟนตัวยงเลย นี่ค่ะ เฮ้ อาหารจากข้างนอกเข้าไม่ได้ กดงี่เง่า ใช่แล้วล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในที่สุดฉันก็ได้อยู่ที่นี่แล้ว และในขณะที่ทุกคนกำลังดูหนัง ฉันก็เพลิดเพลินกับขนมช็อกโกแลตของฉันได้ พอหมดชอบน้ำตาลนะ รู้ไหม อืม อร่อยจริงๆ ไม่บอกก็รู้ คิดว่าฉันจะแอบเอานี่เข้าไปในโรงหนังได้ไหม ใหญ่ไปใส่กระเป๋าไม่ได้ ในนี้ได้ไหมนะ ไม่ได้แฮะ เห็นไหมมันยาวเกินไป ดูเหมือนว่าฉันต้องไปดูหนังโดยไม่มีขนมแล้ว เดี๋ยวนะ เทปนี่ดูแข็งแรงดีนะ ฉันว่าน่าจะ โอ้ใช่ เอาม้วนเทปใส่มือ แล้วก็อีกอันซ้อนไว้ที่แขนของคุณ ใส่ไปเรื่อยๆจนเกินมือมาหน่อย perfect แล้วก็ติดขนมที่คุณชอบ เลือกได้ดีนี่ลาน่า พลิกมือคุณจะได้เอาอันใหญ่ติดได้ ยังมีที่อยู่นะ แล้วก็อันสุดท้าย จากนั้นก็พันแขนของคุณด้วยผ้าก๊อซคุณอาจจะต้องขอให้เพื่อนช่วย พันไปเรื่อยๆจนถึงมือ คุณต้องพันหลายชั้นจนมองไม่เห็น คิดว่าได้แล้วล่ะ คนเดียวค่ะ ผ่านได้ สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ น่าสงสารจัง โอ้ย หนังเรื่องนี้น่าจะทำให้คุณมีชีวิตชีวาขึ้น ขอให้สนุกนะ มันได้ผลสุดๆเลยนี่ ทางสะดวกแล้วใช่ไหม Yes มาดูขนมน่ากินพวกนี้สิ แล้วฉันจะเริ่มด้วยอันนี้ เยี่ยม ขอบใจนะ ฉันมีแจกเยอะเลย ตอนนี้ไม่มีใครรู้สึกแย่กับฉันแล้วสินะ อร่อย ฉันเหนื่อยแล้วเนี่ย ขอบคุณนะคะ ไม้คำนี้ดูดีจัง โอ้ไม่ ขอโทษจริงๆ เดี๋ยวนะ เออ ฉันต้องไปแล้ว เราพร้อมดูหนังชาวเกาะที่น่าตื่นเต้นแล้ว อโลฮา ขอบคุณ นี่อูคูเลเล่ของจริงหรอ ไม่ใช่ในโรงหนังฉันหรอกนะ พวก โอ้ มีอะไรซ่อนอยู่ในนี้หรอ ถ้าอย่างนั้น ฉันชอบเพลงทุกแนวเลย เห็นไหม เข้าไปเลยเพื่อนนักดนตรีของฉัน แหม ฉันชอบงานนี้จริงๆเจ้าเพี้ยนนั่นเชื่อสนิทใจเลย เด๋อเอ้ย อยากได้เครื่องประดับลูกกวาดของคุณเองไหม เทลูกกวาดสุดโปรดของคุณ เราเลือกสกิทโท แล้วก็เอาด้ายธรรมดามา ดึงมันออกแล้วมาร้อยลูกกวาด และมันเหมาะสำหรับการกินแบบไม่ต้องใช้มือด้วย แล้วคุณก็ทำสร้อยคอสวยๆได้ด้วย การมีความคิดสร้างสรรค์ช่วยเพิ่มความอยากอาหารได้นะ หวังว่าคุณจะคิดว่าทริคลับๆเหล่านี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ พวกเขาจะได้ใช้คำแนะนำเพื่อจะได้กินขนมตอนนั่งอยู่หน้าจอขนาดใหญ่ คุณได้ดูคลิปพวกนี้หรือยัง อย่าลืมติดตามเพจ YouTube ของเราเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความสนุก